สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องกะทิฟอร์ดปทุมธานีนะคะ วันนี้น้องกะทิจะมารีวิวตัว 4 ประตู XL Plus นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวรถเกียร์ธรรมดานะคะ 6 สปีดค่ะ 160 แรงม้านะคะ เครื่อง 2002 นะคะ ราคาอยู่ที่ 749,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า เรามีการแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ ค่ะ ก็ยังไงนะคะ คลิปนี้น้องกะทิก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับดูรับชมนะคะ ยังไงน้องกะทิรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ช่องน้องกะทิฟอร์ดปทุมธานีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องกะทิทำคลิปรถ ฟอร์ด Ranger คันต่อๆไป ให้กับคุณลูกค้าได้ดูนะคะ เราจะมีคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวยังไงขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ